สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราสามารถเปิดบ้านนะครับเอาชนะนะครับทีมชาติไต้หวันนะครับไปได้ นะครับเมื่อวานก่อนนี้นะครับ ก็มี เรื่องราวนะครับของทีมชาติชุดใหญ่ของเราออกมาเรื่อยๆครับโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของโจนาธานเข็มดีแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรนะครับ ที่มีการทดแทนตัวผู้เล่นเข้ามาซึ่งอิชิเองเนี่ยก็เลือกที่จะเปลี่ยน เอาผู้เล่นนะครับเข้ามาเสริมทัพเป็นลักษณะตัวผู้เล่นในตำแหน่งที่บาดเจ็บนะครับโดยไม่มีการเสริมทัพนะครับตัวผู้เล่นศูนย์หน้า แล้วก็ยังมีกระแสข่าวว่าไม่แน่ครับการเดินทางไป ไต้หวันที่จะแข่งขันกันในแมตช์ที่2นะครับในการแข่งขันกันในฟีฟ่าเดย์ช่วงนี้นะ ในการเดินทางไปไต้หวันแข่งกับไต้หวันที่บ้านเนี่ยวันที่14ก็คือเหลือเวลาอีก 2-3 วันนี้แหละครับ ก็มีข่าวคราวว่าไม่แน่อิชิอาจจะเรียกตัวนักเตะศูนย์หน้าเข้ามาก็ได้ เรื่องนี้ไม่มีใครคาดเดาได้ครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่น่าคุยกันวันนี้ก็เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของ นิโก้นะครับนิโคลัสมิเคลสัน แบ็กซ้ายนะครับจากสโมสรเอเวอร์แบกนะครับในบุนเดสลีกา2ซึ่งนะครับนิโก้ก็เพิ่ง ได้รับชัยชนะนะครับกับต้นสังกัดในการลงตัวจริงก่อนจะเดินทางมาร่วมศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับ โดยสถานการณ์แล้วนะครับนิโก้ได้ให้สัมภาษณ์เนี่ยน่าสนใจมากกับคำพูดนะครับว่าเขาพร้อมนะครับในการที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ไม่ว่าจะให้เขาเล่นวิงแบ็กเหมือนเดิม นะครับหรือจะให้เขาขึ้นมาเล่นบริเวณปีกเขาก็พร้อมที่จะเล่น เพราะว่านิโก้บอกว่าเคยเล่นในตำแหน่งปีกมาแล้วนะครับแล้วก็นิโก้เองส่วนมากแล้วถึงจะเล่นวิงแบ็กแต่ก็มีหลายจังหวะที่นิโก้กระชาก ขึ้นมาจนถึงสุดเส้นนะครับและขึ้นไปถึงกรอบเขตโทษหลายครั้งครับที่เราเห็นนะ เป็นมิดฟิลด์เป็นขออภัยนะครับเป็น วิงแบ็กนะครับจอมเติมจอมบุกเหมือนกัน นะครับแต่นิโก้บอกว่านะในสโมสรที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น OB โอเดนเซ่นะครับหรือสโมสรต้นสังกัดปัจจุบันก็คือเอเวอร์แบกเนี่ยเขาได้เล่นในตำแหน่ง วิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ เล่นอยู่ฝั่งซ้ายนะไม่ค่อยได้เล่นฝั่งขวาแต่นะครับเราก็เห็นว่าถ้านิโก้ไปเล่นฝั่งซ้ายแล้วจะต้องล็อกบอลนะครับเสียจังหวะ นะครับแต่ที่จริงแล้วนะผมก็ดูอยู่นะครับว่า นิโก้เล่นอยู่กับสโมสรในต่างประเทศต้นสังกัดเนี่ย โดดเด่นมากครับทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ โดดเด่นมากโดยเฉพาะแมตช์สุดท้ายก่อนจะมาเนี่ยแมตช์ล่าสุดเนี่ย นิโก้เล่นฝั่งซ้ายและเป็นฝั่งซ้ายที่มีลูกแอสซิสต์ที่สวยงามมากครับ ล็อกก็ล็อกจริงครับแต่ล็อกคล้ายๆเจ้าเช็คล็อกนั่นแหละครับเช็คก็เหมือนกันครับไม่แตกต่างจากนิโก้หรอก ลูกที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเช็คก็คือเลี้ยงจี้ขึ้นไปแล้วก็ล็อกกลับ นะครับแล้วก็ ยิงนะครับในลักษณะปั่นไซด์โค้ง นี่คือลักษณะของเช็คนะครับที่เรารู้ว่าสไตล์ของเช็คเนี่ย นะครับยิงมาแล้วครับยิงอุซเบย์มาแล้วสไตล์นี้นะ แล้วก็นิโก้เองเนี่ยลักษณะเดียวกันครับล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาจนนะครับ ผู้ต่อสู้เนี่ยหัวทิ่มหัวตำเลยครับแบบที่แล้วเนี่ยจากนั้นก็ assist เข้ามาอย่างสวยงามให้เพื่อนโหม่งจ่อๆเข้าประตูไป นี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในนิโก้ ซึ่งนิโก้เองเนี่ยบอกว่าถ้าเล่นฝั่งซ้ายก็เล่นได้ นะถ้าพูดแบบนี้นะถ้าผมเป็นโค้ชผมจะจับนิโก้ลงปีกซ้ายเลย นะครับลงไปช่วยเช็คเลยนะครับแล้วก็ดันเช็คเข้ามานิดหน่อยนะให้เช็คลองเข้ามาตรงใกล้ๆตรงกลางนิดนึงเพราะว่าศูนย์หน้าเราไม่มีนะให้มา support ศูนย์หน้านิดนึงแล้วก็ดันพี่เจไปไว้ฝั่งขวานะครับไอ้ตรงกลางเนี่ย ผมก็จะให้อาจารย์เตอร์เหมือนเดิมนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับแล้วเบนเดวิดก็ยืนค้ำหน้าเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับเอาไว้นั่นแหละ นะครับจนเบนชินนะแต่ว่าให้เบนถอยหลังมาหน่อยนึงนะครับถ้าจังหวะแบบนี้ผมว่าได้เรื่องครับส่วนทางด้านขวาก็ให้สุพนันท์บุรีรัตน์เล่นไปครับ นะครับส่วนปีกจะเอาใครมาลงก็แล้วแต่โค้ชแหละครับปีกทางด้านขวา แต่เท่าที่ดูนะผมคิดว่านิโก้นะครับมีโอกาสเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับแต่จะมีโอกาสถูกดันขึ้นไปเป็นปีกหรือไม่ก็ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในแมตช์ที่แล้วนะอภิสิทธิ์โสรดานะครับ ก็ถือว่าเล่นใช้ได้ครับในการที่จะอภิสิทธิ์เนี่ยมีความพยายามในการแสดงผลงานออกมาได้ดีครับ ถือว่าอภิสิทธิ์นี่มีพัฒนาการนะครับจากการมาเล่นกับทีมชาติใหม่ๆนะในปลายปีที่แล้วถ้าท่านจำได้นะ อิชิเรียกอภิสิทธิ์ขึ้นมาติดทีมชาตินะครับในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้าย อภิสิทธิ์เล่นไม่ค่อยออกครับตอนนั้นยังเป็นลักษณะที่ยังใหม่นะต่อเกมนานาชาติในระดับทีมชาติชุดใหญ่ แต่ณวันนี้อภิสิทธิ์โสดาพยายามปรับปรุงฝีเท้าครับโดยการพยายามเล่นนะเติมบนเติมบนนะครับวิ่งฉีกเติมบนตลอดแล้วอภิสิทธิ์โสรดาสามารถเลี้ยงนะครับกระชากเข้าไปหลังเส้นนะครับสุดเส้นนะแล้วก็ครอสเข้ามาบ่อยครั้ง นะครับ เพียงแต่ว่าลูกที่อภิสิทธิ์จะต้องเพิ่มเติมก็คือลูกการเล่นกับพื้นนะครับกับเพื่อน ที่บริเวณกรอบเขตโทษด้วยนอกจากลูกโยนนะ ซึ่งในแมตช์ที่ผ่านมาอภิสิทธิ์โยนหลายครั้ง ก็ดูดีครับนะครับแต่ต้องเพิ่มความดุดันอีกนิดหน่อยนะครับจะดีมากๆแล้วอภิสิทธิ์เองเนี่ยก็เล่น ต้องฝึกเล่นลูกบอลกับพื้นด้วยในการที่จะจ่ายบอลแทงบอล นะครับตรงจุดนั้นเนี่ยต้องดูโกอุ้มเป็นตัวอย่างครับโกอุ้มนี่หลากหลายมากเลย นะครับอภิสิทธิ์โสรดาต้องดูพี่อุ้มเป็นตัวอย่างเลย ผมคิดว่าอนาคตไกลครับอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับมีโอกาสแล้วครับ อิชิให้โอกาสจนอภิสิทธิ์สามารถปรับตัวได้ก็ดีใจด้วยกับน้องครับ ส่วนทางด้านนิโก้เองเนี่ยเราก็ดูว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แต่ข้อความที่ผมโฟกัสนะที่จะพูดในคลิปนี้นะครับในการให้สัมภาษณ์ของนิโก้ กลับเป็นเรื่องที่นิโก้บอกว่าเขาพร้อม ที่จะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกปี 2030 นี่คือคำพูดของนิโก้ ที่พูดหนักแน่นชัดเจนครับ เพราะว่าอายุของนิโก้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นประมาณรุ่นพี่เช็คครับ ส่วน นักเตะที่เคยร่วมเล่นกับนิโก้สมัยอยู่ยุโรปก็คือโจนาธานเข็มดีเนี่ย เป็นนักเตะรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกัน กับทางน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตา จะเห็นนะครับว่า2รุ่นนี้รุ่นเจ้าเช็คสุประโชค นะครับกับรุ่นนิโก้เนี่ยคือรุ่นที่จะไปฟุตบอลโลกปี 2030 เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าหลังจากนั้นไปนะ ก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะสามารถเล่นได้อีกนานขนาดไหน นะครับถือว่าเป็นโอกาสของนิโก้ที่จะต้องพยายามที่จะลุ้นไปฟุตบอลโลกให้ได้ แต่มันอยู่ที่ว่าโค้ชเราหรือว่าสมาคมเราจะทำทีมโปรหรือไม่ เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะถึงแม้ว่าเราจะชนะไชนีสไทเป ใครๆก็รู้ครับดูก็รู้ว่าไชนีสไทเปเนี่ยรูปเกมไม่มีอะไรเลยครับ ประสบการณ์นักเตะนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นบางคนเล่นมายาวนานแต่ระดับเกรดฟุตบอลมันมีครับบนโลกนี้ เรานะครับกดไชนีสไทเปนะครับจนไชนีสไทเปไม่สามารถจะบุกเราได้เลยไม่สามารถทำเกมได้เลยครับทั้งเกมอ่ะ เพราะว่าคุณภาพนักเตะเราดีกว่า การที่เราชนะไชนีสไทเป2-0หรือเราไปเยือนเราอาจจะเฉือนชนะได้เนี่ย ผมจึงคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดีอะไรมากมายนะเพราะว่ามันเป็นระดับฟุตบอลที่ห่างกัน นะครับแต่นะครับสภาพทีมของเราตอนนี้เนี่ย ถ้าเราผ่านเข้ารอบไปหรืออะไรก็ตามแต่นะไปเจอทีมอย่างกาตาร์นะไปเจอทีมอย่างจอร์แดนไปเจอทีมอย่างซาอุดิอาระเบีย รายชื่อนะครับทีมที่ผมกล่าวมานะ UAE โอมานพวกนี้เนี่ย เราจะต้องเหนือกว่าให้ได้ครับ ถ้าเราไม่สามารถชนะทีมเหล่านี้ที่เป็นทีมระดับกลางๆของเอเชียเนี่ย เราอย่าหวังลุ้นไปฟุตบอลโลกเลยครับ แล้วมาถามกลับคืนนะว่าตอนนี้สภาพทีมเราสามารถเอาชนะทีมเหล่านี้ได้ไหม ก็มีโอกาสเสมอและชนะจนเฉือนครับ ถ้าสุพนัทเหมือนตาน้องแบงค์ได้มีโอกาสลงสนาม นะครับครบๆกันหน่อยนึงนะนักเตะภายในของเราอะ แพทริกกุตับสันกลับมาโจนาธานเข็มดีได้ลงเอเลียสดอเลาะได้ลง นะครับ แล้วก็ทางด้านนิโก้นะครับ full team เต็มที่และอิชิเลิกดึงเด็กๆขึ้นมาอีกพอแล้วครับ ให้น้องๆเขาอยู่ในU23หรือเป็นทีมชาติชุด B เล่น AFF ก็ได้ครับ ถ้าอยากทำไปทำในชุด AFF ครับแต่ชุดใหญ่ทีมโปรมันต้องทำกันแล้วครับ ถ้าภายในของเราจริงอ่ะ โดยที่ไม่ดึงนักเตะจากยุโรปไม่ดึงจูดเบลไม่ดึงเอราวันนะครับ ไม่ดึงแอนเดียสคอกมาไม่ดึงพิรวัตรฟินบาว นะครับ เข้ามาติดทีมเนี่ย ผมถือว่า ยังสามารถเสมอโอมานหรือเฉือนโอมานได้แต่โอกาสแพ้ก็มีสูง มันเป็นโอกาสที่ 50-50 หรือมีโอกาสตกรอบบอลโลกเลย ซึ่งมันจะไปดับความหวังของนักเตะคลาสระดับยุโรปอย่างนิโก้ นักเตะในระดับคลาสเอเชียอย่างพี่เจหรือว่า เจ้าแบงค์นะ หลายๆคนนะคุณสมบัติของนักเตะเราสามารถไปบอลโลกได้ครับ เราไม่ได้แพ้จอร์แดนนะครับ นักเตะที่มีคุณสมบัติที่ไม่แพ้จอร์แดน ไม่แพ้กาตาร์ไม่แพ้ซาอุ ก็มีนี่แหละครับนิโก้ มีแบงค์ครับ โจนาธานก็ใช้ได้ เบนเดวิดโอเค นะครับ กันธนวัฒน์นี่ไม่ได้ติดทีมเข้ามาเลย แพทริกกุตับสันก็เป็นตัวปิดเกมที่ดีนะ ในตำแหน่งสไตรเกอร์เบอร์9อ่ะ พี่เช็คก็อยู่ในระดับคลาสบอลที่สูง นักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะที่ใช้ได้ครับ ที่จะสามารถไปฟุตบอลโลกได้เลย แต่มันยังไม่ดีพอนะนิโก้กับแบงค์เนี่ยโอเคแล้ว แต่ที่เหลือยังต้องมีการ ไปบดอัดในการแข่งขันระดับนานาชาติ เหมือนญี่ปุ่นอุ่นเครื่องกับปารากวัยเมื่อวานเนี่ย เหมือนเกาหลีนะครับพ่ายแพ้ยับให้กับบราซิลเมื่อวานเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคลิปต่อไปในเรื่องเนี่ย มันจะต้องไปแบบนั้นก่อน และที่สำคัญอยากจะไปบอลโลก ต้องดึงจูดเบลมาครับ นะครับ ต้องดึงแอนเดรียสคอกมาหรือดึง นักเตะที่อยู่ในยุโรปมา ไม่ว่าจะในบุนเดสลีกาในพรีเมียร์ลีกในลีกเอิงเอราวันนี้ต้องดึงมาครับ ถ้าจริงใจทำแบบนี้ได้ไปบอลโลก ส่วนจะพัฒนาอย่างไรนะนักเตะที่อิชิดึงขึ้นมาเนี่ยเป็นน้องๆที่กำลังพัฒนา อย่ามาพัฒนาอยู่ทีมชาติชุดใหญ่ครับ เพราะตอนนี้การพัฒนาแบบนี้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะตกรอบไปอย่างมาก เราไม่มีเวลาเสี่ยงแล้วเราจะเอาชีวิต นะครับ เราจะเอาทีมชาติเราต้องชาติเนี่ยไปเสี่ยงกับแท็กติกโค้ชไม่ได้ครับ เห็นไหมครับว่าเราตกรอบเพราะสิงคโปร์เรายิงสิงคโปร์ไม่พอครับ เห็นไหมครับเราไปเสมอจีนน่ะ นี่คือสิ่งที่เราไปเสี่ยงกับแท็กติกที่มันไม่แน่นอนมัน50-50เราอาจจะได้ว่าเราจะได้เด็กของเราสต็อกเพิ่มในประเทศ แต่ทำไมล่ะครับ เรามีเด็กไทยอยู่ยุโรปอยู่ทำไมเราไม่ดึงเข้ามา เพื่อจะมุ่งสู่เป้าหมายให้ได้ตามเป้าหมายและมันจะเกิดการขับเคลื่อนขนาดใหญ่กับทีมชาติของเรา ไม่ไปดับฝันของนิโก้นะที่เขาควรจะได้ไปบอลโลก เกรดอย่างนิโก้นะครับ ฝีเท้าอย่างนิโก้เนี่ย ฝีเท้าอย่างแบงค์เนี่ยทีมชาติเพื่อนบ้านเราไม่มีนะเวียดนามไม่มีนะเกรดนี้นะ ฟังให้ดีนะครับเพื่อน ฝีเท้าเกรดระดับนิโก้กับแบงค์เนี่ยเวียดนามไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับมาเลไม่มีนะ อินโดนีเซียไม่มีนะครับ เกรดนักเตะระดับนี้ในทีมชาติเขาอะ อย่าบอกนะครับว่าจะมาเทียบกับนิโก้กับแบงค์ไม่มีครับ เขายังมีสิทธิ์ลุ้นไปบอลโลกกันเลยทำไมเรามาทำลายตัวเองแบบเนี้ย แทนที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมชาติชุดใหญ่ แต่เรากำลังจะดับฝันนักเตะที่เป็นมีอนาคตดาวรุ่งที่ควรจะไปฟุตบอลโลกปี 2030 อย่างยิ่งอ่ะ อย่างเจ้าแบงค์อย่างนิโก้คุณกำลังจะดับฝันเขา เพราะมาดันทุรังสร้างทีมอ่ะ อยากสร้างไปสร้างชุด AFF ชุด4เกมครับจะสร้างอะไรก็สร้างไปเลย แต่ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่างนะครับ ฟุตบอลโลกหรือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ชาติเอเชียต้องทีมโปรเท่านั้น การดับฝันชนิดนี้ผมเรียกว่าการแบกครับ มันเป็นโศกนาฏกรรมครับ แบบนี้ถ้าคุณทำแบบนี้นะ จูดเบลก็ไม่อยากมาเล่นทีมชาติไทยหรอก นักเตะที่ในยุโรปไม่มีใครอยากมาเล่นทีมชาติไทยหรอกเพราะมาแล้ว คุณก็ให้เขาแบกทีม และคุณก็เอาเด็กขึ้นมาฝึกในทีม แล้วก็ดับฝันการไปฟุตบอลโลก การเป็นแชมป์ ทวีปของเขา record ในชีวิตในการเป็นนักเตะของเขาเสียหายครับเพราะเขากลับมารับใช้ นะครับ บ้านเกิดของคุณแม่เขา นี่เป็นสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่ผิดอย่างยิ่งครับ สิ่งที่ผมพูดวันนี้ท่านเอาไปตรึกตรองให้ดีนะครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มันถูกต้องหรือไม่ Core Trinity 4ข้อคือข้อ 1 สร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งที่สุด ข้อที่ 2 คือการพัฒนาพัฒนาภายในพัฒนาลีกพัฒนาเยาวชน พัฒนานักเตะที่ยังไม่ได้เป็นโปรอย่างเต็มที่เนี่ยให้แข็งแกร่งที่สุด เขาแยกให้เห็นชัดเจนทำไมเราไม่แยกออกจากกันครับ เอามาปนทำไมกับชุดใหญ่อะ ข้อที่ 3 คือสร้างโค้ชให้เพียงพอให้มีประสิทธิภาพ และทัศนคติโค้ชเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องของที่ด้วย ตัวนี้สำคัญมาก ข้อที่ 4 คือสร้างความเข้าใจครอบครัวฟุตบอลนะครับ ถึงแม้ว่าช่องผมจะนะครับเป็นอย่างไรนะ ในอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยผมไม่สนใจครับ ผมจะทำรายการไปเรื่อยๆ นะครับ ได้วันละ 20 บาท 30 บาท ผมก็จะทำครับ เหนื่อยก็เหนื่อยครับไม่เป็นไร นะครับเพราะสิ่งที่ผมมีประโยชน์ในการพูดที่เป็นเนื้อหาสาระที่หนักแน่นที่สุดเรื่องทีมชาติไทยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ผมจะสู้ต่อไป ให้มันรู้ไปครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพื่อชาตินะเพื่อเยาวชนเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เป็นน้ำน้อยเนี่ย ในประเทศนี้ ครอบครัวฟุตบอลไม่เกิดก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะพูดอย่างนี้แหละ เพราะผมรักนะครับ ช้างศึก ผมรักทีมชาติไทย และผมรู้ว่าจะไประดับเอเชียระดับโลกอย่างไร ขอให้เพื่อนๆนะครับ ลองฟังสิ่งที่ผมพูดดีๆ แล้วกันว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ และเรากำลังทำอะไรกันอยู่ นอกจากเราจะไม่ได้ไปบอลโลก อนาคตเด็กเรานะครับในอนาคตก็จะไม่มีโอกาสพัฒนาการ ไม่มีไอดอลครับ ไม่มีทีมตัวอย่าง ไม่มีแรงเหวี่ยงจากสปอนเซอร์ ไม่มีแรงผลักนะครับ จากแฟนบอลที่หายไปเรื่อยๆ แทนที่จะมีแฟนบอลนับ 5 ล้าน 10 ล้านคนเติมเข้ามาอีก แทนที่จะมีสปอนเซอร์วิ่งเข้ามา แทนที่เราเด็กเราเนี่ยจะได้ดูสปีดบอลของรุ่นใหญ่ ชุดใหญ่ของเราว่าเป็นระดับสากลเหมือนทีมชาติญี่ปุ่น เด็กก็ไม่ได้เห็นแรงบันดาลใจในการเป็นนักเตะอาชีพก็ลดลง นะครับ เพราะมันหมดเรี่ยวหมดแรงนี่ครับ ทีมชาติไปแพ้ ทีมอย่างเติร์กเมนิสถานไปแพ้อย่างทีมอย่างฟิลิปปินส์ เราสร้างอะไรกันครับในทีมชุดใหญ่ตอนนี้ นะครับ นักเตะในยุโรปใครเขาอยากจะมาหรอครับ ใครก็อยากจะมาติดทีมชาติครับเขาก็จะปฏิเสธทีมชาติกัน ดึงตัวมายากเป็นเหตุผลมันก็มาพัฒนากันอีก เพราะอะไรครับพอมาติดทีมชาติก็มาแบกทีมครับ สู้เล่นอาชีพอยู่นู่น รักษาเนื้อรักษาตัวไม่บาดเจ็บ ดีกว่ากลับมาติดทีมชาติมาแบกทีมเพื่อจะให้มีการพัฒนาเด็ก คือกลับมาช่วยโค้ชฝึกเด็กอะ นักเตะจากยุโรปกลับมาช่วยโค้ชฝึกเด็กในชุดใหญ่ จะตกรอบก็ช่างมัน นะครับ อนาคตนะ ถ้าเกิดมีนักเตะเยอะๆนะคุณอย่ามาพูดเลยว่าอินฟลูเอนเซอร์เป็น เกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าเป็นคนที่เก่งกว่าโค้ชไม่ต้องมาพูดครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้สมองส่วนหน้าในการคิดเนี่ยคุณอย่ามาพูด เพราะคุณไม่คิดอะไรเลย เพราะคุณอยู่ในระบบที่อะไรอะไรก็ต้องตามโค้ชทุกอย่างอะ ไม่ได้ใช้สมองครบทุกส่วนครับ ผมพูดมาเนี่ยผมมีหลักการมากพอในการพูดนะ คุณสร้างเด็กภายในตลอด ผมบอกแล้วครับว่าระบบนิเวศฟุตบอลภายในเรามันไม่ได้ ถึงแม้ว่านักเตะที่อิชิดึงขึ้นมาทุกคนจะสามารถเล่นระดับนานาชาติได้ แต่แรงผลักมันก็เหมือนแมนนี่ปาเกียวเนี่ยต่อยมวยอยู่ในฟิลิปปินส์ตลอดชีวิตเขาเขาไม่มีสามารถที่จะขึ้นเวทีสหรัฐและน็อกแชมป์โลกได้ไม่มีทางครับ ระบบนิเวศฟุตบอลมันไม่ได้ครับ ครอบครัวฟุตบอลก็ยังอ่อนแอ คุณจะฝันเรื่องอะไรครับ ถ้างั้นญี่ปุ่นเขาจะส่งเด็กเข้าไปอยู่ยุโรปทำไมครับ แล้วดึงมาติดทีมชาติเขาจะทำทำไมครับ คิดหน่อยสิครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีเหตุผลแวดล้อมทุกอย่าง และผมพูดในฐานะ ผมเป็นแฟนบอลไทยเป็นคนไทยนะ ผมไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ ผมพูดในฐานะที่เป็นครอบครัวฟุตบอลเพื่อที่จะให้ท่านตาสว่าง และเราจะต้องไม่ย่ำอยู่กับที่อีกแล้วครับ50 ปีแล้วเนี่ยพอกันทีครับ วันนี้นะครับ เราจะต้องไม่ดับความฝันของนักเตะระดับเกรดระดับโลกอย่างนิโก้นะ เราจะต้องไม่ดับความฝันนะครับของนักเตะระดับคลาสเอเชียอย่างสุพนัทเหมือนตา เขาจะต้องได้ไปบอลโลกปี 2030 ครับ เขาไม่ได้มีหน้าที่เข้ามาแบกทีม มาฝึกเด็กในทีมไม่ใช่ครับ มาให้โอกาสเด็กไม่ใช่ครับ ทีมนี้เป็นทีมของคนไทยที่อยากจะเห็นไปฟุตบอลโลกและเจริญรุ่งเรืองและจะเป็นแรงกระตุ้นให้กับเยาวชนเราทั้งชาติ เราต้องทำทันที นะครับ นักเตะในยุโรปเกรดดีของเราเนี่ยจะต้องไม่ปฏิเสธการติดทีมชาติ เพราะเขารู้แล้วครับว่าทีมชาติเรามุ่งสู่บอลโลกจริงๆ ไม่ใช่กลับเข้ามาติดทีมชาติ เพื่อจะเป็นแรงเสริมให้กับการฝึกเด็กในประเทศของเรา นะครับ มันไม่ใช่การกลับมาเพื่อการกุศลครับ เขาไม่ได้กลับมาเพื่อการกุศลนะ นักเตะคลาสยุโรปอ่ะ เขากลับมาเพื่อช่วยบ้านเกิดของคุณแม่เขา มารับใช้ชาติไทยในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกครึ่งหรือไม่ลูกครึ่งก็ตามแต่ เรื่องแบบนี้ท่านคิดให้รอบนะ ว่าอะไรถูกไม่ถูก ผมเห็นคอมเมนต์เยอะเหลือเกินครับ ไม่ใช่ช่องผมหรอก ไปคอมเมนต์นะครับ ตามช่อง YouTube ตามอินฟลูเอนเซอร์กูรูฟุตบอลนะ ที่เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติไทยตอนนี้ ทั้งๆที่อินฟลูเอนเซอร์กูรูฟุตบอลเหล่านั้นไม่ได้พูดเกี่ยวกับทีมโปรเหมือนผมนะ มีช่องผมช่องเดียวที่พูด เขาพูดแค่ว่าทำไมไม่ดึงมุ้ยไม่ดึงอุ้มเข้ามาทำไมทำแบบนี้ศูนย์หน้าไม่มี ก็ไปคอมเมนต์ซะแล้วครับว่าอินฟลูเอนเซอร์จะไปชี้นำอะไรโค้ช ประเทศชาติเราเป็นอย่างนี้แหละนะครับ นักข่าวหรือว่าคน อยู่ในโซเชียลเนี่ย ชอบจะเก่งกว่าโค้ชคุณพูดแต่ภาษาเดิมๆอ่ะคุณกลายเป็นมนุษย์ถ้ำไปแล้ว คุณมาฟังภคินชาแนลเนี่ย แล้วคุณจะตาสว่างครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร